เตือนห้ามใช้ปากกาเมจิกเขียนถุงอาหาร เสี่ยงสารก่อมะเร็งปนเปื้อน เฟซบุ๊กโพสต์เตือนในกลุ่ม พวกเราคือผู้บริโภค หลังพบหมึกจากการเขียนปากกาเมจิกซึมทะลุถุงพลาสติก จนเปื้อนเส้นก๋วยเตี๋ยวที่สั่งมากิน เผยแม่ค้ากลัวออเดอร์สับสนจึงเขียนชื่อกำกับบนถุง แต่หมึกเคมีซึมเข้าสู่อาหารทำให้ไม่สามารถรับประทานได้ หลังแจ้งร้านค้า แม่ค้าเสนอให้ตัดส่วนเปื้อนออกหรือคืนเงินครึ่งหนึ่ง แต่ผู้เสียหายปฏิเสธเพราะอาหารทั้งหมดปนเปื้อน สุดท้ายร้านยอมทำอาหารใหม่ส่งให้ พร้อมขอดูของเก่าที่เกิดปัญหา และรับปากจะไม่เขียนถุงอีก รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อธิบายว่าหมึกปากกาเมจิกมีสารเคมีที่สามารถซึมผ่านพลาสติกได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อถุงโดนความร้อน เสี่ยงทำให้สารพิษปนเปื้อนสู่อาหารและร่างกาย หมึกเมจิกประกอบด้วยตัวทำละลายที่มีคุณสมบัติเป็นสารก่อมะเร็ง หากสะสมในร่างกายระยะยาว อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพร้ายแรง จึงควรหลีกเลี่ยงการเขียนข้อความลงบนถุงอาหารโดยตรง
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998